โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยร่องนั้นน่ะ น่าสงสัยที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาขุดไปลึกเลย อุ้ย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  เอาแล้ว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 
ป๊าตะลุยขึ้นไป
เอาแล้ว
เฮ้ยต้องเจอหนูเฮ้ย มาดิ
สวัสดีครับ โอ้วันนี้น้องภพมาที่ภูเขานกยักษ์อีกแล้ว ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ ตอนนี้ภูเขานกยักษ์ของเรา
โดนทลายไป
หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
โดนทลาย หายไปครึ่งหนึ่ง
เมื่อกี้ ที่รถจักรยานหนูขับไปแล้วขับโคตรง่าย
ไป นี่โอ้โหแล้วนี่เขามาทำอะไรกันนะเต็มเลยอะมีรถอุ้ยอุ้ยมีฟ้าแลบด้วย
เห็นไหมเด็กของแม่
มีรถบรรทุกรถดำน้องภพอุ้ยมีแมคโครอยู่ตรงนู้นด้วยครับโอ้รถไถเพียบเลยเฮ้ยเขามาขุดหาอะไรครับ
จะได้ไหมเนี่ย อ๋อไปได้ไปได้
เขามาขุดหาอะไรน้องภพ
ไม่รู้
โอ้ดูดิโอ้โหดูดิที่มันขุดไว้อะ
วิบากวิบาก
เฮ้ยหรือว่ามาขุด
ขนมวิบากของแท้ของแท้แค่นี้นะ
ของแท้แค่นี้นะ เฮ้ยหรือว่าบนนี้มันจะมีกล่องสุ่มอะไรอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม
คืออะไร
เดี๋ยวเราไปขุดหากล่องสุ่มเหมือนแกแมคโครดีกว่าขึ้นกันเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ของแท้แค่นี้นะ
วัดรันแวบรันแวบ รันแวบ
ดันหน่อยดันหน่อยพี่พลมาเลยลูก
อันอย่าง
นู่นพี่พลกับพี่ธัญญากำลังตามมา
บ้าทางนู้นเลย
อะไรลูก นี่
โอ้ครับ
โอ้โห
มันเป็นอย่างเงี้ย
พอตะกุยข้างล่างมันมีความชื้นเนาะดูดิมันจะเปียกๆอ๋อดูสินู่นไงรถแมคโครนู่นไงรถดำเต็มเลยเขามาขุดหากล่องสุ่มลาบูบูที่นี่แน่ๆเลย เขาบอกว่าเจอหลายหลายอันแล้วหลายกล่องแล้วเดี๋ยวเราต้องหาเจออีกแน่ๆไปดูกันดีกว่าอยู่ตรงไหน
เย้ โอ้อย่างนี้มันเหมาะกับรถจักรยานหนูเลยเหมาะ
มันเป็นวิบากใช่ไหม
วิบาก
โอ้โหยกล้อด้วยครับ แล้วกล่องสุ่มลาบูบูมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ
หนูกันนะ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่ลาบูบูหรือเปล่าเราไม่รู้จะกล่องสุ่ม
หนูเจอช็อกโกแลตอีกแล้ว
เจอช็อกโกแลตรถแมคโคร
ย่ามาดูหนูเจอช็อกโกแลต
นี่ไงแผ่นช็อกโกแลตอ่ะ ใช่ แผ่นขี้ดินรถแมคโครนั่นเองลูก
แต่ป๊าว่านะคิดว่านะ
โห ว่า
มันน่าจะอยู่แถวๆที่เขาตะกุยตะกุยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดัน
อย่างที่เราตะกุย
โอ้ โหนั่นแมคโครตะกุยหรือว่านกยักษ์ตะกุยไว้น่ะ
แมคโคร
รูมันเริ่มเลยอะน้องภพ
แมคโครหนูรู้ว่าเขาไป
แมคโครเหรอ
รถมันอยู่พอเขาจอดตรงนั้นแล้วเขาก็จ้วงไปอ่ะ
รถตด
เหรอรถจ้วงโอ้แมคโครคันใหญ่เลย
มันเหมาะกับรถหนูดิเนี่ย
วันนี้ ไปมันจะไปได้ไหมล่ะเนี่ยเดินดีกว่าไหมลูก
วิบาก
<laughs> มันวิบากจัดอะ มันวิบากจัดเลยอะลูก
ดูนะ
แบบว่าวิบากจัดอะ อึบอึบ โอ้โหนี่แม่ว่าร่องนั้นน่ะ น่าสงสัยที่สุดแล้วเพราะว่าเขาขุดไปลึกเลยแม่ว่าเขาจะเจออยู่หลายกล่องหรือเปล่า
ใหญ่ ใช่
เนี่ยเมื่อกี้พี่รถแมคโครเขาบอกว่าให้มาช่วยเก็บหน่อยเขาขุดไว้เยอะเก็บไม่ได้เก็บไม่ทันเลยมันเยอะมาก
โอเค
มันคือกล่องสุ่มใช่ไหมลูกแล้วมันส่องกล่องสุ่มอะไรข้างในมันเป็นรูปอะไรเดี๋ยวต้องดูกันไปดูกันว่าเราจะเจอกล่องสุ่มอะไร
เหมือนว้า
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวระวังตกขี้ตม
หนูไม่กลัวอยู่แล้วรถวิบากของแท้อะ
อุ้ย นี่เป็นจุดเป็นรูเลยนี่มั้งผุดกล่องสุ่มมันผุดออกมาจากรูนี้
แล้วมันโดดไปไหนล่ะ
โอ้ดันนะสิโหดูดูดู ในร่องนี้ก็อย่างเยอะดูแล้วเนี่ย น่าสงสัยมาก โหโห โห
ล
ขรุขระวิบากมาก
งตมหนูไม่รู้นั่นไปได้อยู่แล้ว
ลงขี้เปอะขี้ตม นี่เพื่อนๆดูนี่คือบิวบึงสีไฟนะครับ
เอ้า
สวยมากกำลังยกล้อครับกำลังยกล้อ เร็วกล่องสุ่มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคนแถวนี้เขามาเก็บหมดนะ
วะ
รถแมคโครเขาตะกุยไว้อะเนี่ยมันอยู่ในตาม
คิดว่าหนูขอกลับรถแป๊บมันไปไม่ได้สักที
<laughs> ก็มันวิบากจัดอะ
จะไปได้อยู่แล้ว รู้แล้ว
อะไร
รู้นะ
ใช่ไหมลูก
ไปแล้ว
<laughs> เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รีบมาเก็บนะแม่ว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาเก็บไปหมดเลยเพราะว่าเขามาตะกุยไว้ในนี้ฮะ
นี่ไง เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยอะไรลูกเจอแล้วไหนเฮ้ย อุ๊ย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดิ
เพื่อนๆเห็นอะไรแวบๆไหม โอ้โหมันจะไปอยู่ในนั้นน่ะมันไปอยู่อย่างนั้นได้ไงอะแล้วโอ้โหแล้ว น้องภพจะโอ้โหแม่เข้าไปไม่ได้อะ น้องภพไปเอามาไป
รอแป๊บ
แม่เข้าไปไม่ได้ดูดิแม่ต้องถลายลงไปได้เลยโอ้โหเพื่อนๆโห อุ้ยอุ้ยสองกล่องเลยเหรอ โหดูแมคโครเขาจ้วงมันเป็นร่องอย่างนี้เลยอะแสดงว่าร่องนี้มีเยอะคนเขาเก็บไปหลายกล่องแล้วเลยเหลืออยู่สองกล่องอะลูก <laughs> แม่ว่า
ไม่เป็นไร
สไลด์โอ้ยได้แล้วสองกล่อง แสดงว่าเนี่ยดูดิมันเป็นร่องใหญ่มากจริงมันต้องมีเป็นสิบสิบกล่องแน่เลยมีคนเข้ามาเก็บไปก่อนเราแล้วลูกเหลืออยู่แค่เนี้ย โห
นานแล้วเนาะ
น่าจะฝังมานานแล้วเปล่าเพราะมันตะกุยลึกขนาดเนี้ยเนาะฝังมานานแล้วกล่องลาบูบูใต้ดินโอ้โหรถแมคโครขุดได้อะ
ลาบูลาบู
ใช่ไหม
ลาบูลาบู
ตัวนี้คือลาบูบูใช่ไหมครับ
ใช่
เออเนี่ย ลาบูขี้
เนี่ยเจอก้อน
เจอก้อนช็อกโกแลตด้วยไหน
เนี่ยเจอก้อนช็อกโกแลต
ไหน
ช็อกโกแลต
อันนี้เก็บไว้
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูทีเดียวนะว่ากล่องลาบูบูเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง
ว่าจะเจอกี่กล่องวันนี้
น้องภพได้กี่กล่องแล้วครับ
สองกล่องเองนี่ไง
สองกล่องนี่ไง
ไป
มีอีกหรือเปล่าเก็บฝากพี่ธัญญาไว้เลย
นี่นะครับโดนปั้งเลยครับ
ฝากไว้เลยสองกล่องเย้ได้สองกล่องแล้ว
ไปถึงจะตะลุยเป็นเด็กแว้นของเทพเหมือนกันครับ
ไป ละลุยไปอีกเด็กแว้นของแท้ไปกุกกุกกุกกักกัก
มันไม่ใช่เด็กแว้นแล้วเนี่ยวิบากแค่
โอ้โห มันหลายชั้นมากเลยอะ ไหนไหนทางไหนอู้ใช่ใช่มันไต่ลงมาแล้วมันขึ้นไปอยู่ข้างบน โหไปไงอะเนี่ยเอาโหยากเย็นแล้วไปได้หรืออุ้ย
น้องภพลองดูดิ
น้องภพจะกล้าเสี่ยงเหรอ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองขึ้นไปสำรวจ
แล้วรถแมคโครเขาขึ้นไปได้ยังไงใหญ่ขนาดนั้นอะ
ไม่ได้อะ
เนาะมันตีนมันอะเนาะ อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว เอาแล้วน้องภพครับ
จะลงได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
นั่นนะสิตอนลงจะลงยังไงอะ
ยัง ว้าย
แล้วถ้าขึ้นไปขึ้นได้แล้วจะลงยัง
ว้าย
อุ้ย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  เอาแล้ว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 
ป๊าตะลุยขึ้นไป
เอาแล้ว
เฮ้ยต้องเจอหนู
อุ้ย อ้าวแล้วถามจริงว่าแม่จะขึ้นไปยังไง ถามจริง โอ้โหไม่
ว้า
อุ้ยเหรอขึ้นได้จริงเหรอ แล้วตอนลงลงไงลูก
ปัง นั่นไง
ไงอย่างเงี้ยเหรอ เอาจริง
เจ็บ
ไปเพื่อนๆเราขึ้นไปน้องภพรอแม่ด้วย
วิญญาณมันจะช็อกโกแลตด้วย
เออช็อกโกแลตอย่าโยนลงมานะ มาแล้วแม่จะขึ้นยังไง เฮ้ยเฮ้ยดูกันดูกันดูกัน
แม่รีบๆหนูจับ
โอ้ยบังเอิญว่าดินมันเหนียวแล้วแม่จะดึงน้องภพลง
เฮ้ย มาดิ
โอ้ยเกือบเกือบเอาถามจริงแล้วจะลงกันยังไง
ครับ
นี่ไงลงนี่ไงเอาแล้วพี่ธัญญามาแล้ว
โอ้โหพี่สัญญามาแล้วพี่พลโอ้ อุ้ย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  กระเป๋าหนูก็ไฮโซไปหน่อยลูก
อย่าบอกอย่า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 
มาปีนขี้ดินนำเอากระเป๋ามาทำไม
ได้มัน
แล้วก็ถือกล่องด้วยแม่ว่าเดี๋ยวเอากล่องใส่ไว้ที่โอ้ยโอ้ยเอากระเป๋ามาทำไม ไปเอากล่องไว้ที่ป๊าป๊าดีกว่าฝากกล่องไว้ที่ป๊าป๊าโอเค
จะลงไปทางไหนเนี่ย
ช่องนี้เอาแล้วอีตอนลงแล้วโอ้โหเดี๋ยวน้องภพครับ
ตีลังกาลงไปค่ะ
ภพครับอย่าเพิ่ง เรามาหากล่องสุ่มกัน เราจะเจอกล่องสุ่มตัวอะไรอีก
เออ นี่ไง
โอ้โหเราจะเจอ monster อะไรอีกนี่ลุยกันขึ้นมาถึงบนนี้เลยเนี่ย โอ้ ดูนี่นี่นี่วิวข้างบน โอ้โหวิวบึงสวยนะ
สวยมาก สวย
เห็นไหมดูสิโอ้ พี่พลยังไม่ขึ้นพี่พลอยู่ข้างล่างก่อนดีแล้วตอนลงลงไงวะน้องภพอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งลงนะ เรามาทำภารกิจที่เราอุตส่าห์ขึ้นมาถึงชั้นนี้เลยอะ
โอ้
เราต้องหาให้เจอ
ของแท้ของแท้แค่นี้นะ
เดี๋ยวแค่
เจดี
เราจะเจอกล่องสุ่ม monster ตัวอะไรอีกอะ จะเจออะไรอีก
ไม่รู้เดี๋ยวนะ
เหรอ
เอาไว้ไหนดีอะ
มีตัวกะปิ
เนี่ย
ปลาร้าไหม ไม่มีเหรอ
ไม่
เฮ้ยมันมีกล่องสุ่มอะไรบ้างอะตอนนี้มันมีกล่องสุ่มหลายตัวเลยนะ
ผีเหรอ ผีเหรอ
โอ้ยกล่องสุ่มผีก็มีใช่ไหม แล้วบนนี้แม่ว่าแมคโครเขาขุดไว้เยอะเลยเดี๋ยวดูดิดูร่องรอยดูร่องรอยไอ้ที่เป็นรูๆร่องๆเนี่ยเขาขุดกล่องสุ่มไปหมดแล้ว
ลองส่งงูไหม แต่หนูไม่กลัว
แล้วจะเหลือให้เราไหมน้องภพมาทางนี้ก่อน
ไม่ เรียบเจ็บเลย
มาทางนี้ก่อนแล้วจะเหลือให้เราไหมล่ะทีเนี้ย คนเขาจะเอาไปหมดกันแล้วหรือเปล่า
หรือว่าเขาเลือกเอาไปอีกนิดนึงนะ
ใช่เขามาขุดกันไว้เนี่ยเมื่อกี้คนก็เก็บกันไปแล้วร่องเบลอเลยอะเก็บร่องใหญ่เลยอะโหนี่อีกเนี่ยมีร่องรอยมีคนเอาไปแล้ว ยังเหลือปะล่ะเนี่ยมีไหมยังเหลือสักอันไหม
ไม่มีแล้วย่า
อุ้ยนั่นป้าไปหาอะไรตรงนู้นแล้วเน่ะเจอเปล่าก็ไม่รู้นี่แล้วมันมีตรงนี้เปล่า ระวังขี้เปิดขี้โคลนนะลูก
ว้าย
วายเต็มรองเท้าตอนนี้ขี้เปิดเต็มรองเท้ากันแล้วครับ
เปิดโดนไปหนึ่งแล้วหนูเนี่ย ป้า
ขี้เปิด โอ้โห
คือเรื่องไง
ขี้เปิดเต็มรองเท้าเลยอ่ะอุ้ย เนี่ยเขาคุยไว้เยอะอุ้ยมีเครื่องบินด้วยได้ยินแต่เสียงอุ้ยพี่สัญญางัดออกมาสิมันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะ
ถ้าอยู่ข้างล่างก็น่าจะเละ
เละไปแล้ว กล่องบี้
ไปป้าว่ามันน่าจะอยู่
มันน่าจะ
แถวตะโกรอตะกุยอะต้องพบคอยดู
แถวรอยตะกุยโอ้เข้าไปดูแบบบอกว่าน่าจะอยู่แถวรอยตะกุยทางนี้เหรอ นี่เหรอ อุ้ยไม่รู้สิเนาะอุ้ยแต่เป็นที่ขี้เปิดเต็มเลยอ่ะน้องภพเจอเหรอ ถ้าเจอเอาออกมาให้เพื่อนๆด้วยแม่ขี้เกียจเข้ามากเลย
ว้าว
ขี้เปิดฮะเจอแล้วเจออะไรอ่ะ
โอ้เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าแม่ขึ้นมาหนูว่าแม่ขึ้นไม่ได้ดูได้ดู
โอ้โหขี้เปิดเต็มเลยจริงแหละ
เฮ้ยเจออีกแล้ว
เดี๋ยวต้องไปล้างรองเท้าแล้วว้าวไหนให้เพื่อนดูหน่อยเพื่อนดูหน่อยเย่อันนี้กล่องที่
โอเค 3
3โอ้โหมีร่องรอยขี้เปิดดูดิ โอ้โหร่องรอยขี้เปิดตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว3กล่อง โอ้เสียดายเนี่ย
ไปหาอีกไหมปลามันมีอีก 5 กล่อง
น้องภพครับ เสียดายมากเลยเนี่ยเรามาเย็นไปคนเก็บไปเยอะแล้วเนี่ยเราต้องมาตะกุยเยอะเนี่ยเดินได้3แล้วมีอีกเปล่าไม่รู้ ยังมีใครทำเหลืออีกเปล่า
ไม่เห็นเลย
เห็นเลยใช่ไหม
อุ้ยมันยังขาล้อมอยู่
ขาล่องเลยเหรอโอ้โหขนาดไหนนึกขี้เปอะอะ
เฮ้ย ใครไปเอาก่อนเป็นคนดี
เดี๋ยวน้องภพ
เดี๋ยวจะพึ่งนะ
น้องภพรอแม่ด้วย
เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นธัญญาเดี๋ยว
เดี๋ยวรอโห โหเพื่อนเห็นปะมันลิบมากแล้วน้องภพก็ไปอยู่ตรงนู้นโอ้โหแล้วแม่มาตรงนี้ไม่มีแต่ขี้ดินทั้งนั้นว้าย เปียกมันขี้โคลนอ่ะ โอ้
ไม่กลัว
เห็นแล้วลิบๆอ่ะแวบๆแล้วใครมันช่างเอาไปใส่เนี่ยเนาะ
พี่ธัญญาเดี๋ยว พ่อเป็นเดี๋ยวพ่อเป็น
โอ้โห
อย่าไป อย่าไปเดี๋ยวพ่อเป็น
เอาเดี๋ยวภพว่าไงอ่ะ
มันเหลืออีกละ มันมี2 กล่องอีก
น้องภพ
หาเจอไอ้กล่องแล้ว
หาเจออีกเหรอ
เดี๋ยว รอแม่ก่อน
ว้ายใครก็ได้ช่วยด้วย
รอ
จะเต้นดูสิ
โอ้ยไหนรอแม่ไปถ่ายหน่อยเพื่อนจะได้เห็น โอ้ อุ้ยตกใจเสียงดังโหอันนู้นอีกโหเห็นไหมเพื่อนๆในกล้องอ่ะแล้วก็ตรงนี้อีกโห
ไปได้นะ